จากการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพวกเรา เป็นอย่างสูงมาตลอด เรื่องนั้นก็คือทฤษฎีใหม่ ซึ่งพระองค์ท่านนั้นก็ได้ทำให้เห็นในสวนจิรดา มาวันนี้ครับ จากโครงการ ทฤษฎีใหม่นั้นก็มาแปลงมาปรับ เรียกง่ายๆว่าโคกหนองนา วันนี้โครงการโคกหนองนานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่รัฐบาลนั้น ก็ได้พยายามที่จะ ได้กระจายความรู้ได้มีงบประมาณมาให้ดำเนินการในที่ต่างๆทั่วประเทศ วันนี้ผมจะนำท่านมา โครงการโคกหนองนาเช่นเดียวกันครับแต่เป็นของเอกชนโดยใช้งบประมาณของส่วนตัวใช้เงินของ ครอบครัวนะครับมาดำเนินการโครงการนี้ เพราะพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ตรงนี้ นอกจากในส่วนของ หนึ่งพัน ไร่ ที่จะเป็นโครงการโคกหนองนาที่มีการทำไร่นาสวนผสมอะไรต่างๆนี้เป็นต้น ก็มีโครงการที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยแพะ ซึ่งก็เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า แพะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทางด้านการเกษตร เพราะมูลแพะมูลโค ทั้งทั้งหลายนั้นก็สามารถนำมาใช้ ในการเป็นปุ๋ยได้ไม่ต้องไปซื้อ วันนี้ผมจะนำท่านนะครับมาพบกับคุณชวนภูเก้าล้วน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ ของ หนึ่งพัน ไร่ที่นี่ แล้วก็เป็น นายกสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่โดยมุ่งหวังครับก็คือต้องการที่โครงการนี้นั้นเป็นโครงการเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อต้องการให้คนนั้นได้เข้ามาแล้วก็นำกลับไปทำให้ตรงกับสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่ารัฐบาลนี้พยายามทำนอกจากนั้นแล้วครับ ในส่วนของ สิ่งที่เราเห็นนั้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบนพื้นที่ตรงนี้ จากความแห้งแล้งครับเนื่องจากว่าเป็นดินที่เป็นดินเหนียววันนี้สภาพนั้นก็ปรับแปรเปลี่ยนจนทั้งว่ากลายเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรซึ่งอยู่เรียกได้ว่าอยู่ใจกลางเมืองเส้นทางที่เราออกจากสนามบินจังหวัดกระบี่แล้วผ่านเข้าในเมืองได้ผ่านแหล่งท่องเที่ยวได้เพราะฉะนั้นพบกับโครงการ โคกหนองนาบนพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ของคุณชวนภูเก้าล้วนครับ
ครับสวัสดีครับผมชวนภูเก้าล้วนครับตอนนี้เนี่ยผมก็ ผันตัวมาเป็นเกษตรกรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเท่าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เรามีโครงการในที่พื้นที่ หนึ่งพัน ไร่นี้เนี่ย สร้างเป็นโคกหนองนา ตาม คำสอนของ พ่อหลวงของเรานะครับแต่ที่เราทำเนี่ยเพิ่งทำมาปีปีสองปีนี้เท่านั้นเอง เพราะว่าที่นี่เป็นมหาลัยแพะเราก็ให้เกษตรกรมาฝึกอบรมแล้วท่านก็จะได้สัมผัสนะครับบรรยากาศว่าโคกหนองนาเป็นยังไงและก็ผลผลิตที่ท่านเห็นนี่นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพริกปลูก ฟักนะมีพวกผลไม้มะม่วง แล้วก็ท่านเท่าที่ท่านเห็นนี่นะครับการฝึกอบรมแพะเนี่ยเราก็เลี้ยงแพะนมด้วยมันมีสามชนิดด้วยกันนะฮะแพะเนื้อแพะนมแล้วก็แพะพื้นบ้านแล้วก็นี่ก็คือผลผลิตของแพะนมของเราแล้วก็เราก็ได้ขายไป ในตลาดพื้นเมืองของเราแล้วนะครับแล้วก็ยังมีแกงแพะครับแกงแพะนี้อร่อยครับไม่มีกลิ่นเลยครับแล้วก็มีคนนิยมมากที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็ขอให้เราส่งไปให้เลยเป็นระยะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นผลผลิตของการเลี้ยงแพะว่าเนี่ยเราต้องมี value added ให้ เกษตรกรก็จะมีรายได้หลายๆด้านด้วยกันโดยเฉพาะมูลแพะนะครับ มีผู้มาจองเราไม่พอขายครับแล้วก็ที่เขามาจองมากมายขนาดนี้นั้นเพราะว่า เขาเห็นผลแล้วว่าเอามูลแพะไปใส่ในสวนปาล์มอย่างนี้นะครับ มันสามารถจะขับไล่หนูได้ด้วยเป็นเรื่องที่ประหลาดและนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ใบปาล์ม ทางปาล์มเอ่ยอะไรที่เป็นเขียวๆนี่ก็เป็นอาหารแพะทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเราก็ได้ปลูกกล้วยปลูกมะนาวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วก็มี ผลผลิตออกมาเนี่ยเราก็เอาจำหน่ายสู่ตลาดเลยครับก็ ที่เราทำนี่ก็เพียงเล็กๆน้อยๆเพื่อจะเป็นตัวอย่างโคกหนองนาให้กับเกษตรกรที่เข้ามาสัมผัสในพื้นที่นี้แล้วเขาก็จะเอาเกิดแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจให้กลับไปเนี่ยนะไปดำเนินการทำโครงการโคกหนองนาซึ่งคชเราเนี่ยดูแลอยู่นะครับครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านเนี่ย หลังจากโควิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้สึกอย่างแท้จริงเลยว่าปัจจัยสี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าที่อยู่อาศัยอาหารการกินนะเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรค เกษตรกรเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อไปหามีกินมีใช้ข้างบ้านมีพื้นที่นิดหน่อยก็สามารถจะปลูกได้แล้วก็มันให้ผลนะครับครับ
โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ผมอยากจะย้อนหลังให้ทราบถึงเมื่อ ห้าหกสิบ ปีที่ผ่านมาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบยุคที่ผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับ คำว่าโคกหนองนาโมเดลไม่มีแต่ว่าเรามีคำว่า ไร่นาสวนผสม คำว่าไร่นาสวนผสมนี้ก็คือเป็นวิธีการเกษตรแบบที่ ผสมผสานกันระหว่างการปลูกพืชในที่ ดอนปลูกพืชในที่ราบและปลูกพืชในที่ลุ่มนะครับเพราะฉะนั้น โครงการ โคกหนองนาโมเดลก็คือผันแปรมาจาก ไร่นาสวนผสมนั่นแหละครับคือเราใช้พื้นที่ของเรา ปลูกพืชหลากหลายมีทั้ง พืชไร่พืชสวนอยู่ในนั้นมีทั้งข้าวมีทั้งนาข้าวมีทั้งบ่อปลานะครับเพราะฉะนั้น เกษตรกรก็สามารถจะมีอะไรได้ครบ ถ้วนอยู่ในพื้นที่ มีอาหารบริโภคอยู่อย่างสมบูรณ์แบบ เราเอาโครงการโคกหนองนาโมเดลหรือไร่นาสวนผสมเนี่ยมาใช้ในพื้นที่ของศรีผ่องฟาร์มตรงนี้ณเวลานี้ซึ่งเดิมเป็นที่ปล่อยไว้รกร้างว่างเปล่านะครับ รูปลักษณ์ของพื้นที่ที่นี่คือมีทั้งที่ราบที่ลูกเนินแต่ไม่ใช่ถึงกับเป็นภูเขาแล้วก็มีที่ลุ่มเราก็พยายามประยุกต์เอาพื้นที่ลุ่มเนี่ยทำให้ลุ่มมากขึ้นโดยการขุดสระขุดบ่อ ตกแต่งพื้นที่บริเวณโดยใช้หลักภูมิทัศน์เข้ามาประกอบด้วยให้เกิดความสวยงามแล้วนำเอาดินนั้นไปถมปรับแต่งบางส่วนเราทำเป็นพื้นที่ราบเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์บางส่วนเป็นที่ปลูก ผลไม้พืชผลพืชผักต่างๆครบถ้วนบริบูรณ์ทุกอย่าง บางส่วนที่เป็นที่เนินเราทำเป็นป่านะครับเรามีป่าเบญจพรรณหลากหลายทั้งไม้สักไม้พยุงไม้ยางนา ไม้หลุมพอไม้กันเกลาอยู่ครบถ้วนเพราะฉะนั้นในพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ นี้มันเหมือนกับเป็นโคกหนองนาโมเดลขนาดใหญ่ โดยการเรา จัดสรรพื้นที่แล้ววางผังพื้นที่เพื่อให้เกิดความงามด้วยเราเน้นเรื่องของงานภูมิทัศน์เป็นหลักด้วยนะครับเพราะนั้น ท่านจะเห็นว่าภาพของ หลักทางภูมิทัศน์ในที่นี้จะเกิดความสวยงามประกอบไปกับเกิดความหลากหลายของพืชต่างๆนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ซึ่งมันจะเป็นแบบอย่างเกษตรกรได้เป็นศาสตร์พระราชาที่ชัดเจนนะครับเป็นเกษตรผสมผสานที่ชัดเจนเพราะเรามีทั้งพืชทั้งสัตว์เรามีคอกแพะคอกโคเนื้อเนี่ยนะครับคอกสุกรซึ่งเป็นหมูป่าเนี่ยแล้วเราเอาปุ๋ยพวกนี้กลับมาใช้กับ พืชเพราะฉะนั้นมันเป็นการ สร้างวงจรในชีวิตของงานเกษตรทั้งหมดให้อยู่ในนี้หมด ทุกอย่างมีมูลค่าทั้งสิ้นเลยเราทำสิ่งที่ไม่มีมูลค่าให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นปุ๋ยคอกทุกเม็ด ที่เรา อยู่ในพื้นที่นี้เรานำไปใช้ประโยชน์หมดเพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นว่าในอนาคตที่เนี่ยจะเป็นแบบอย่างของเกษตรกรได้อย่างดีเลยนะครับตอนนี้เรามีการฝึกอบรมการเลี้ยงแพะเบื้องต้นให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มสวนยางที่มีความสนใจเราไม่ได้เลี้ยงเฉพาะเราไม่ได้อบรมเฉพาะเรื่องแพะอย่างเดียวนะครับแต่เราจะแทรกเอาศาสตร์พระราชา เอาการทำเกษตรผสมผสานให้เขาเข้าใจในเรื่องว่าสิ่งที่มันมีมีค่าเศษหญ้าเศษฟางเศษมูลสัตว์เรากลับนำไปใช้ได้พื้นที่ที่เป็น ร่องน้ำเสียให้มันตกลงไปในแอ่งบ่อปลาแล้วปลาบางชนิดมันเป็นปลากินพืชอย่างเช่นตระกูลปลาตะเพียนปลานิลเนี่ยนะครับ บ่อปลานี้แทนที่เป็นน้ำสกปรกมันก็เป็นการบำบัดไปในตัวโดย เราเรียกว่าชีวบำบัดนะครับเราปลูกพืชน้ำลงไปในแหล่งน้ำมีบัวสายมีผักหนาม มี ผักเสี้ยน ไม้อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้น้ำปลูกลงไปในน้ำได้ไอ้ส่วนที่อยู่ในที่แล้งเราก็ปลูกในที่แล้งเพราะฉะนั้นนี่คือต้นแบบของโครงการโคกหนองนาโมเดลในศรีผ่องฟาร์มที่เป็นพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะมาชมในที่นี้เรายินดีจะต้อนรับทุกท่านและยินดีถ่ายทอด เคล็ดลับเราใช้คำว่าเคล็ดลับเราไม่ งานเกษตรเนี่ยเราอย่าไปคิดถึงหลักวิชาอย่างเดียวนะครับ การเกษตรเนี่ย ถ้าจะทำให้ดีเนี่ยผมอยากจะให้หลักสามข้อคือหนึ่งเราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับสองจะต้องมีหลักวิชานะครับสามต้องมีเทคนิคในการทำงาน เรายินดีที่จะถ่ายทอดเทคนิคในการทำงานให้ทุกท่านนอกเหนือจากหลักวิชาที่เรามีครับเพราะนั้นยินดีต้อนรับทุกท่านในโครงการโคกหนองนาโมเดลขนาดใหญ่เป็นบิ๊กโปรเจกต์ของศรีผ่องฟาร์มครับ
ครับนี่คือโครงการโคกหนองนา ของคุณชวนภูเก้าล้วนนายกสภาการศึกษา จังหวัดกระบี่ ผู้ซึ่ง ได้อุทิศตนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม รวมแล้วทั้งหมดก็ หกสิบ กว่าปี ท่านได้บอกว่า สิ่งที่ท่านทำมานั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของความหวังเรื่องของความสุข และเรื่องของการที่จะไกลที่จะเกลี่ยนะ ฐานะของแต่ละคนนั้นยกฐานะคนที่ มีปัญหาหรือว่าเป็นคนที่เขายากจนนั้นให้ขึ้นสูงขึ้น วันวันนี้ครับโครงการโคกหนองนาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะเป็นบทบาท ที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะให้ผู้คนนั้นเข้ามาเยี่ยมเยือน ท่านได้ยินได้ฟังแล้วนะครับจาก คุณอำมาตย์คุณสวัสดิ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยแพะแล้วก็คุณชวนภูกาล้วน ท่านได้พูดคำหนึ่งครับบอกว่าท่านเป็นหนี้มาตลอดชีวิต และวันนี้ก็ยังเป็นหนี้ต่อไป ท่านบอกว่าที่เป็นหนี้นั้นเนี่ยก็เป็นหนี้ของแผ่นดิน หนี้ที่มีต่อ ความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนเพราะวันนี้ท่านบอกว่าท่านเป็นหนี้แต่ว่า หนี้ที่ท่านกู้ยืมมานั้นเนี่ยก็เพื่อเกิดประโยชน์ในภาพรวมของพี่น้องประชาชน วันนี้โครงการของอันดามันนั้นก็คือโครงการเลี้ยงแพะ ในอันดามันหกจังหวัดซึ่งมีงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ถึงห้าร้อยกว่าล้านณวันนี้ จังหวัดกระบี่เองตรังและก็สตูลนั้นก็จะมีงบประมาณมาในการเลี้ยงแพะ จำนวนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว จังหวัดละ ห้าพัน ตัว เพราะวันนี้ครับผมคิดว่าโครงการนี้นั้นก็เป็นโครงการที่สำคัญที่อยู่ใจกลางเมืองทีเดียวก็ว่าได้ เพราะเส้นทางนั้นก็ผ่านจากสนามบินเข้าในตัวเมืองอยู่ด้านซ้ายมือนั่นเอง วันอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาได้สัมผัสเข้ามาได้เห็นนะครับว่านี่คือตัวอย่างที่ดี ที่เรียกว่าคุณชวนนั้นไม่ใช่นักธุรกิจ แต่คุณชวนนั้นเป็นนักคิดนักสังคมสงเคราะห์ที่ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คนนั้นให้มีฐานะที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นั้นก็ถือว่าเป็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่เรานั้นได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพราะฉะนั้นวันนี้ครับขอเชิญทุกท่านครับมาร่วมกันครับแก้ไขปัญหาบ้านเมืองของเราโดยใช้การเกษตรนั้นนำร่องและก็เดินหน้าและก็พืชผลต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เราก็จะมาพัฒนาในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มต่อไปครับ